สวัสดีครับวันนี้เราจะมาสอน ใช้เครื่องพ่นปูนฉาบนะครับรุ่น ALPHA นะครับรุ่นนี้จะเป็นระบบไฟสามเฟสนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู วิธีการต่อสายของเครื่องแต่ละจุดกันนะครับ ครับเรามาดูจุดที่หนึ่งนะครับก็คือ เป็นไฟสามเฟสนะครับเป็น power plug ห้ารูสายสองแอมป์นะครับเดี๋ยวเราจะต่อสายไฟเข้าไปในที่เครื่องนะครับ นี่นะครับ ต่อแบบนี้นะครับจะมีล็อกอยู่นะครับ นะครับจุดที่สองนะครับก็จะเป็น สายพ่นปูนนะครับตรงนี้จะเป็นหัวสายพ่นปูนนะครับส่วนตรงนี้จะเป็นฐานแมนโฟนะครับ เวลาเราจะเอาสายเข้าไปต่อนะครับเราถ่าง หูล็อกตรงนี้ขึ้นนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับ ถ้ามันแน่นเราก็ใช้ค้อนตอกสลักตอกสลักได้นะครับ ครับ โอเคครับ แบบนี้นะครับ จุดที่สามนะครับตรงนี้จะเป็นจุดต่อสายลมนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เครื่องนะครับสายลมเราก็ เสียบเข้าไปได้เลยตรงนี้จะเป็นมือเสือนะครับ ประมาณนี้ครับ จุดที่สี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดสายน้ำ เข้าเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นระบบระบบน้ำนะครับระบบปั๊มน้ำนะครับสายน้ำเราก็ต่อมาจากถังนะครับแล้วก็เสียบเข้าไปที่หน้าปั๊มน้ำได้เลยครับ ครับผมแบบนี้ครับ ต่อไปนะครับเราจะมา ต่อหัวปืนพ่นกันนะครับ ครับ ส่วนตัวหัวนี้ ก็จะคือหัวต่อ ท้ายปืนนะครับเข้ากับสายนะครับ เราทำการถ่างหูล็อกตัวนี้ออกมาให้เป็นแบบนี้นะครับเอาสายใส่เข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทำการเอาค้อน ต่อหูล็อกเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตัวปืน สามารถหมุนฟรีได้รอบทิศเลยนะครับ ประมาณนี้นะครับครับเรามาต่อสายลมกันนะครับ อันนี้สายลมที่มาจากเครื่องนะครับ ตรงนี้จะเป็นมือเสือต่อสายลมนะครับต่อแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นวาล์วปิดเปิดการทำงานเครื่องนะครับ ครับเราจะมาต่อหัวลมอันนี้เข้ากับปลายปืนนะครับ ครับผม แบบนี้นะครับ เข้าไปที่รูนี้เลยนะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ ตรงนี้มีไว้ เพื่อให้เราตั้งหัวปูนชักเข้าชักออกแบบนี้เพื่อให้อยากได้ปูนบานมากหรือบานน้อยนะครับอยู่ที่ลูกค้าถนัดหรืออยากได้แบบไหนทำได้เลยนะครับตรงนี้จะเป็นตัวล็อกนะครับ จะเป็นตัวล็อกนะครับพอล็อกแล้วก็ขยับไม่ได้นะครับขั้นตอนต่อไปนะครับ เราจะมาสอนวิธีการเปิดใช้งานเครื่องนะครับ ครับ จุดนี้จะเป็นจุดที่หนึ่งนะครับ จะเป็นจุดเปิดปิดเครื่องนะครับตัวนี้จะสับเฟสในตัวนะครับ จะบิดทั้งซ้ายและขวาก็ได้นะครับแต่ให้เราดูไฟ สีเขียวเป็นหลักนะครับถ้าขึ้นไฟสีเขียวแสดงว่าเราเปิดถูกเฟสนะครับแต่ถ้าเราบิดไปทางซ้ายหรือขวา ไม่ถูกเฟส มันจะมีแต่ไฟสีเหลืองขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูเลย อ่าแบบนี้นะครับแบบนี้คือถูกเฟสนะครับ อ่าถ้าแบบนี้คือผิดเฟสนะครับ อ่าแบบนี้ถูกเฟสนะครับ อ่าขั้นตอนต่อไป ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปั๊มน้ำนะครับให้เราบิดมาทางซ้าย เพื่อไปตรวจเช็คระบบน้ำนะครับ สายน้ำที่เอาเข้าเครื่องบางทีก็จะมีอากาศอยู่ในสายน้ำนะครับ ให้เรามาดูเกจเป็นหลักนะครับแต่ถ้าน้ำเข้าเครื่องแล้วครบระบบแล้ว อ่าเกจมันจะขึ้นอยู่สองบาร์นิดๆนะครับประมาณนี้ครับ ถือว่าน้ำเข้าระบบครบระบบแล้วนะครับโอเคไปดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับส่วนตัวนี้ จะเป็น สวิตช์เปิดปูนนะครับ จะบิดได้ทั้งซ้ายและขวานะครับ ขวาจะเป็น auto นะครับซ้ายจะเป็น manual นะครับ อ่าซ้ายเนี่ยจะเป็น manual มีไว้ทำไม มีไว้เพื่อ อ่าเวลาปูนที่เหลืออยู่ในกระบะนะครับปูนที่เหลืออยู่ในกระบะเนี่ย เราไม่ต้องไปโกยออกเราใช้ตัวจานจ่ายนะบิด แล้วก็โกยออกทางด้านหน้าได้เลยนะครับนะครับถ้าบิดมาทางนี้นะครับ นี่นะครับถ้าบิดมาทางนี้นะครับบิดมาทางซ้าย นะครับจานจ่ายมันจะทำงานเลยนะครับ โอเคมาดูขั้นตอนต่อไปครับ ครับ ตัวนั้นจะเป็นตัวซ้ายเนี่ยจะเป็นตัวจ่ายปูนออกตอนทำความสะอาดนะครับแต่เวลาเราจะใช้เครื่องใช้ปูนอะไรอย่างนี้นะครับให้เราบิดไปทางขวานะครับ บิดทางขวาแบบนี้นะครับ ครับส่วนตัวนี้จะเป็นปุ่มกดเรียกน้ำนะครับ นะครับก่อนที่เราจะกดปุ่มกดเรียกน้ำนี้เราบิดสวิตช์ปั๊มน้ำเนี่ยไปที่ฝั่งออโต้ก่อนนะครับ แบบนี้นะครับบิดไปทางขวานะครับปูนเราก็บิดไปทางขวานะครับอ่าตัวนี้จะเป็นปุ่มกดเรียกน้ำนะครับ อ่าเรากดเลย กดเรียกน้ำนะครับ ตั้งน้ำ กดไปตั้งน้ำไปนะครับ ให้มันอยู่หกร้อยถึงแปดร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แปดร้อยนะครับ พอเรากดได้ถึงแปดร้อยเราทำการกรอกสายน้ำกรอกน้ำเข้าไปในห้องผสมนะครับ ให้ล้นออกมาจากรูเลยนะครับ เราจะมาสอนวิธีย้อนมอเตอร์ mix กันนะครับ ย้อนมอเตอร์ mix คือมีไว้ทำไม นี่นะครับตัว R เนี่ยก็คือปุ่มย้อนนะครับ ก่อนที่เราจะกดตัว R ให้มันมอเตอร์มันย้อนทางนะครับ เราต้องมาทำการ เปิดสวิตช์ปิดเปิดตัวนี้ ให้มันสับเฟสนะครับ แบบนี้นะครับ ให้ขึ้นแบบไฟสีส้มนะครับ ขึ้นแบบนี้นะครับ ไฟสีเขียวจะไม่ขึ้นนะครับ ให้เราทำการกดได้เลย พอเรากด จิ้มตัว R เข้าไป มอเตอร์มันจะย้อนทางนะครับ มันจะดูดปูนที่มันตันอยู่ในสาย แรงดันที่มันอยู่ในสายเนี่ยกลับคืนเข้าไปในห้อง mix นะครับ วิธีการกด กดแค่สามวินาทีสักสองครั้งนะครับ เรากดจิ้มค้างไว้แล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็หยุดนะครับ แล้วให้ทำการกดอีกทีนึงครับ จิ้มเข้าไปแล้วก็นับหนึ่งสองสามแล้วก็หยุดนะครับ แรงดันในสายตัวนี้จะไม่มีแรงดันอยู่คาสายนะครับทำการถอดสายได้เลยครับ แต่ถ้าเราไม่ทำการย้อน ไม่ทำการย้อนทางเพื่อดูดดูดแรงดันในสายกลับ เราไปเปิดตัวนี้เลย สายมันจะกระเด็นไปโดนหน้าโดนตานะครับ อันนี้ก็เป็นอันตรายนะครับ วิธีการย้อนทางก็ประมาณนี้ครับ